น้องๆบีบแถวให้ชิดกันกว่านี้ครับ บีบเข้าไป ไหล่ชิดไหล่แล้วนะครับ พี่ๆครับ พี่ๆขยับเข้ามาใกล้ๆน้องอีกนิดนึงครับ อย่าใกล้มากนะขยับเข้ามาอีกนิดนึง ให้เกียรติท่านรองคณบดีนะครับ ได้ให้เกียรติเริ่มต้นกิจกรรมนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเราได้ยินเสียงเพลง แล้วพี่บอกว่าเริ่มจำไว้นะ มือขวากำมือซ้ายปล่อย มือขวากำมือซ้ายปล่อย หรือโยนต่อ มือขวากำมือซ้ายปล่อย มือขวา มือซ้าย มือขวา มือซ้าย โอเคครับ เริ่มได้ครับ เริ่มครับ ไปแล้ว มือขวากำมือซ้ายส่งต่อครับ มือขวากำไว้ มือไปเลยจับไว้ผ่านใครไปจับไว้ ต่อต่อไปเลยครับ มือขวากำมือซ้ายส่งต่อครับ กำเลยครับมือซ้ายส่งต่อ
เหมือนฟ้าลิขิตให้ฉันได้มาพบกับเธอ ชีวิตมีค่าเสมอทุกนาที จากเป็นคนไม่รู้ใจกลายเป็นเพื่อนที่แสนดี ดินแดนแห่งนี้มีความรัก หากวันนี้มีเราคำว่าเหงาจะทำงาน ความเศร้าจะรุกรานไปทั้งใจ แต่วันนี้ที่มีเธออบอุ่นเสมอในหัวใจ หากเดินไปทางใด